นำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมช้างเผือกวออุรชาครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
สามารถเก็บเดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
วออุรชาครับ
ก็อยู่ที่เทฟิล
ใช่ครับ
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมแล้วมั้ง
มีน็อตใหม่นิวสยามแล้วก็ฝรั่งอยู่ค่ายครับ
อ๋อก็คือเพื่อนพี่ๆเพื่อนในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
ครับผม ตอนนี้18 ปีแล้ว
สูงเท่าไหร่
160ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
46ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มวยเดินทำครับ
วันนี้เราต้องมาเจอเดอะแบงค์
ครับ
เดอะแฟรงค์ใช่ไหมเดอะแฟรงค์เคยต่อยเขาไหม
แฟน ไม่เคยครับไม่เคยเห็นเลยครับ
หรอแล้ววันนี้มาต่อยเขาเนี่ยได้ดูไหมหาเทปดูได้ไหมหรือไม่มี
ไม่มีไม่เห็นครับ
โอ้ไม่มีให้เราดูด้วยแล้วเดี๋ยวตอนเย็นต่อยกับเขาเนี่ยวางเกมวางแผนไงดี
ครับผม ก็รอดูบนเวทีครับ
ก็เหมือนต่อยตามไปก่อนเนาะเดี๋ยวไปดูอาวุธเขาบนเวทีแล้วแก้ไขตรงนั้นเอา
ครับผม ใช่ครับ
ล่าสุดเราต่อยไปที่
รังสิตครับ
ก็คือที่นี่วันนั้นต่อยใคร
ใช่ครับ ต่อยกับโอทาโร่ครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ก็ชนะคะแนนไปครับ
ชนะคะแนนไปเวทเท่าไหร่ครับวันนั้นต่อยอยู่
ประมาณ102ครับ
102วันนี้ก็ต่อย102 ถ้าเกิดวันนี้เข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ใช่ครับ
ถ้ามอง
ถ้ามองแล้วน่าจะมาเกินอยู่ครับ
ประมาณเท่าไหร่ถ้าเกิน
ก็สัก2 ขีดครับ
อ๋อก็นิดหน่อยก็คือเหมือนมาขยับยืดเส้นยืดสายเนาะ
นิดหน่อย ครับผม
ร่างกายเราตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ก็ เกือบร้อยแล้ว90เกือบร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิม
ครับผม ใช่ครับ
ไฟต์นี้เราคุมมากี่กิโลครับ
ผมมาประมาณ2 โลจะ3 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราตอนนี้เท่าไหร่ละประมาณ
41 ครั้งครับ
คนจังหวัด
อุดรครับ
เด็กอุดรเอาฝากเชิญชวนแฟนคลับแล้วหน่อย
ก็ฝากทุกคนเชียร์ผมด้วยนะครับตอนเย็นนะครับผม
วันนี้เต็มที่แน่นอนวันนี้ต่อยคู่ที่5เนาะ
ก็เต็มที่ครับ ครับผม
วันนี้ขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ